สวัสดีค่ะพบกับเจนะคะกับเพจที่ดินหลุดจำนองขายฝากขายคุณภาพจังหวัดปราจีนบุรีและทั่วประเทศค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะคะมาเสนอขายที่ดินแปลงนี้นะคะปลูกยูคาค่ะ ด้านหน้านะคะติดถนนคอนกรีตค่ะหน้ากว้างประมาณสักสามสิบห้าเมตรนะคะพื้นที่ดินนะคะเสมอกับถนนเลยค่ะ ด้านข้างนะคะจะเป็นสวนทุเรียนค่ะขนาบข้างเลยค่ะแล้วก็มีไฟฟ้าน้ำประปาแล้วนะคะอยู่ใกล้เขตชุมชนค่ะอยู่ห่างจากถนนเส้นหลักนะคะเส้นสามสามสุวรรณสอนนะคะประมาณสักแปดกิโลเมตรนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปเดินชมพื้นที่ด้านในกันนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเบียร์นะครับก็มานำเสนอที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับแปลงนี้ครับอยู่ด้านหน้าครับแปลงนี้เลยเป็นที่สวนยูคานะครับแล้วก็ ติดถนนคอนกรีตนะครับนี่ครับที่ไม่ต้องถมเลยนะครับแปลงนี้ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ บริเวณด้านข้างๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นนี่ครับปลูกเป็นสวนผลไม้กระท้อนทุเรียนกล้วยนะครับ เนี่ยทุเรียนต้นใหญ่แล้วด้วยทั้งนั้นนะฮะมีลูกแล้วนะครับแล้วก็บริเวณแถวเนี้ยที่ผมขับผ่านเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะสวนทุเรียนหลายสวนเลยทีเดียวนะครับ ด้านข้างขวามือของที่แปลงนี้ก็เป็นสวนเหมือนกันนะครับ นี่ครับที่ดินแปลงนี้ครับที่ผมจะจะนำเสนอขายนะครับนี่เลยแปลงนี้เลย เนี่ยที่สวยมากเลยครับคุณผู้ชม ด้านข้างขวามือเขาก็ปลูกเป็นสวนผลไม้สวนไม้เหมือนกันนี่ครับ มีไฟฟ้าน้ำประปาเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับเพื่อนบ้านเนี่ยห่างจากที่แปลงเนี่ย ประมาณ ห้าสิบถึงร้อยเมตรประมาณนี้เองนะครับ บริเวณด้านข้างของที่แปลงที่ผมนำเสนอเนี่ยก็กำลังปลูกทุเรียน เพิ่มเติมเช่นกันนะครับนี่ครับ ที่ดินที่จะนำเสนอขายก็ปลูกต้นยูคาอยู่นะครับ ด้านข้างเคียงเขาก็ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ สวยทีเดียวนะครับสวยมากเลยครับ ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ห่างจาก ถนนสี่เลน เส้นสุวรรณสอนนะครับสามสิบสามเนี่ยประมาณแปดกิโลนะครับ ตลอดทางเข้ามาเป็นถนนลาดยางหมดเลยนะครับแล้วก็มาสลับเป็นคอนกรีต ประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ นี่ครับ ในที่ดินก็จะเป็นสวนยูคาเต็มแปลงแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างซ้ายขวาก็จะเป็นสวนผลไม้นะครับ เป็นโฉนดนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดนะครับ คุดแดงพร้อมโอน โอนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ นี่ครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจหาที่ ในชุมชน ทำบ้านปลูกบ้านนะครับ แปลงนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับคุณผู้ชมก็ อยู่ตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ห่างจากตัวเมืองเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ กิโลนะครับ เข้าตัวเมืองสระแก้วนะครับ นี่ครับ ในที่ก็จะเป็นสวนยูคาเต็มแปลงแบบนี้นะครับ เนี่ยด้านข้างเขาก็ เป็นสวนผลไม้ นะครับผม ที่ก็จะลักษณะยาวเข้าไปเลยนะครับ หน้ากว้างประมาณสัก สามสิบห้า เมตรนะครับ แล้วก็ ลึกเข้าไปนะครับ นี่ครับ ด้านข้างเคียงนี้ก็เป็นบ้านเหมือนกันนะครับเนี่ย ติดกับที่เลยนะครับ ครับผมก็เหมาะสำหรับ ทำสวนนะครับ แปลงนี้ก็เหมาะทำบ้านสวนได้เลยนะครับ เพราะว่า ดินที่นี่ก็ชัดเจนครับ สามารถปลูกทุเรียนปลูกผลไม้ได้สบายๆเลยทีเดียวนะครับ ก็ ถ้าจะใช้น้ำส่วนใหญ่เขาก็จะ ขุดเป็นบ่อ บ่อน้ำบ่อบาดาลกันนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านหลัง นี่ครับ ซ้ายขวาเนี่ย เขาทำเป็นสวนผลไม้เต็มแปลงเลยนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับคุณผู้ชมครับ ก็ ถ้าสนใจก็ลองติดต่อสอบถามมาดูมาชมกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้ครับก็จะออกจาก มหานครนะครับ กรุงเทพมหานคร ห่างจากกรุงเทพเนี่ยก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ ห่างจากจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยอำเภอกบินก็ประมาณยี่สิบกว่าโลนะครับ ก็อยู่ระหว่าง กลางของ จังหวัดปราจีนและจังหวัดสระแก้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับที่ดินก็จะเป็นขอบเขตยาวลึกเข้าไปนะครับ ด้านข้างขวามือเนี่ย มีรั้ว ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดู ด้านหลังที่ของแปลงด้านข้างครับเขาก็มีการ ขุดบ่อไว้ใช้น้ำนะครับ ในที่ของเขานะครับ นี่ครับ อยู่ด้านหน้าของผมนี่ครับตอนนี้ ก็บ่งบอกว่าดินที่นี่แล้วก็สภาพที่ดินที่เนี่ย ไม่แล้งแน่นอนนะครับ เนี่ย เนี่ยเขาขุดบ่อน้ำไว้น้ำเขียวสวยเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้จะเป็น ที่ดินด้านข้างนะครับเขาก็ปลูกผลไม้หลายอย่าง แล้วก็เป็นสวนปาล์มด้วยนะครับ นี่ครับส่วนที่ที่ผมนำเสนอก็แปลงนี้ครับ บรรยากาศน่าอยู่มากครับคุณผู้ชมเพราะว่า ข้างเคียงเนี่ยเขาทำเป็นสวนผลไม้ทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับ ก็บรรยากาศดี แถวนี้ ที่ผมสังเกตก็ยังไม่เห็นฟาร์มนะฮะ ไม่มีฟาร์มไม่มีโรงงาน ก็ อากาศค่อนข้างที่จะสดชื่นเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับในที่ก็ปลูกยูคา เป็นตอแรกครับก็เพิ่งจะปลูกนะครับ ถ้า เอาออกแล้วก็สามารถปรับปรุงพื้นที่ได้เลยนะครับ ก็ รากของตอแรกอย่างเงี้ย อย่างพวกตอแรกอย่างเงี้ย คือเขาปลูกครั้งแรกก็ ไม่ค่อยจะลึกเท่าไหร่นะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้ผมเบียร์นะครับ ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ